สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับไปที่ช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็เข้าไปนะครับในชุดสรุปนะได้เฮได้ปังกันอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะในที่ ฟัน9นะฮะวิ่ง9ลูก9ตัวเดียว นี่เจาะเข้า9889นะฮะ3ตัวเกือบแตกแล้วนะครับเนาะนี่แล้วก็งวดก่อนนะก็ฟัน5ตัวเดียวนะครับวิ่ง5ลูก5ตัวเดียวในงวดวันที่5นะครับก็มา5นะเจาะ57ด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละใครอยากได้ชุดน้อยๆเน้นๆสรุปนะฮะคัดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าบ้านเขียวนะเข้ามารับแนวทางกันได้เข้ามาเป็น FC ตัวยงกันได้นะฮะที่ปักหมุดไว้ให้เลยภาษาอังกฤษข้างล่างนะครับเนาะตรงโพสต์ตรงเม้นต์ข้างล่างนะครับ มาดูในสูตรในหวยในวันพุธ เนี่ยพุธครับพุธเนี่ยนะพุธที่แล้วศูนย์บนศูนย์ล่างเลยไม่เข้านะฮะไม่เข้าก็ยังมีในสูตรนี้ที่เข้านะเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรเลขเด็ดเลขวิ่งนะ2ตัวมา1ตัวก็ถือว่าเข้ามาบ่อยแล้วนะครับเนาะนี่ ก็อาจจะมีในพุธก่อนนะที่ไม่มานะครับแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็เข้าเนี่ยนี่ ติดต่อกันนะครับ6 7พุธนะ7 8 9 11พุธนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดนะที่เข้าต่อเนื่อง นี่ก็อาจจะมีหลุดบ้างนะ บางช่วงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10พุธติดๆนะครับสลับในสูตรนี้สถิติ10พุธติดๆที่ไม่หลุดนะอ่ะหลังๆนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับเนาะซึ่งวันที่3แล้วออกไปที่ใน 4 8 0 7 0 1 0 บน 0 ล่าง นะครับเนาะ0คัก0แน่0แน่0คักนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะวันพุธที่10กย.การยุงนะครับเนาะก็สูตรนี้ก็จะนำในที่ในหลัก1,110 1,110แล้วก็จับไปลดแต้ม1,110ล่าสุดก็ต้องเป็นในที่1,110 0บวกกับ7ได้7 7บวกกับ0ได้7ลดแต้มไปเป็น6ลองไปดูงวดที่มันมาแบบนี้สิ0บน0ล่างอ่ะคล้ายๆกันกับในงวดนี้นะ6มา5มา5นะ แล้วก็ไปจับกับงวดก่อน แบบนี้ได้นะครับ3 2 3 6 3 7ก็อาจจะลดแต้ม มีอยู่ในงวดหนึ่งที่มันออกคล้ายๆกันนะ ล่าสุดเป็น0เป็น0นะในหลักพันหลัก10อันนี้0หลักพันหลัก10นะ เอาตรงเลขเด่นตรงนี้จับกันกับในครั้งก่อน6กับ5มา7 59 57 59จับกันกับในครั้งก่อน แล้วก็มันก็จะมีในงวดนี้เหมือนกันอ่ะ8เหมือนกัน คล้ายๆกัน3กับ2เป็น3 6ถ้าจับในครั้งก่อนต้องไปลดแต้มด้วยเนาะ ต้องลดแต้มในหลักหมื่น โอเคได้แล้วนะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ สูตรเล็กวิ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ใน6กับ7เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วนะครับก็อาจจะไปจับกันกับในงวดก่อน ไม่ใช่งวดก่อนสิไปพุธก่อนเนาะ จับกันกับในพุธก่อน 8นะก็อาจจะเป็น8ลดแต้ม ในครั้งก่อนก็เอาในหลักหน่วยก็1 1 1มา2 2พุธติดติดมันจะมาพุธที่3ไหมไม่น่าเนาะ ไม่น่าจะมี1อีกนะแต่ก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะเนี่ย1มา2พุธก็ไม่มา1มา2พุธแล้วนะ ถ้ามันจะมา2พุธแล้วถัดมามันก็ เป็น8702 8702 6070 2 1ด้วยนะเผื่อไว้เนี่ย70พุธที่แล้วออกไปนะครับ แต่หลังๆนี้70ก็เนาะ เนี่ย วันที่20แล้วก็มาเดือนถัดมาก็ออก70อีก นะออกล่างได้อีกนะครับมันก็อาจจะมาออกได้อีกก็ได้นะครับเนาะถ้า0หรือใครชอบ0นี่ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้ เลขเดิมก็ได้นะ0607นะ อันนี้เป็นวันพุธนะครับสูตรวันพุธ แค่สูตรแรกนะครับเนาะ ถัดไปนะฮะสูตรนี้ก็ สูตรนี้พุธ304นะครับซึ่งก็เข้ามา2พุธนะ2 2แล้วก็4 1แต่ในพุธล่าสุดนี่ไม่เข้านะครับพุธที่3นะครับนี่แหละนะสูตรมันก็เข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับ07แล้วก็01ฝั่งนี้ก็ไม่มาสักตัวเด่น ฝั่งนี้ก็ไม่มีสักตัวเด่นเนาะ เนี่ย ปกติมันต้องมานะครับนี่แหละเข้าบ้างหลุดบ้างสูตรนี้นะฮะก็จะนำในหลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่7ใน พุธก่อนนะ8บวกกับ7เป็น15เพิ่มแต้มลดแต้มอีกชุดหนึ่งนะฮะก็นำ9บวกกับเนียนกับในหลัก10 908 เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับส่วนในสูตรนี้ ครั้งก่อนมัน ไม่เข้านะฮะในล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 4 9 4 0 5 8 5 9นะครับแล้วก็50 6 8 6 9แล้วก็60นะครับ ก็ยังมี0อีกนะ06นะ ที่ชนกันนะครับ68ด้วยเนาะ เนี่ยนะฮะ ก็หรือจะเน้น6นะเพราะว่ามันชนกันนะอันนี้ก็มี6อันนี้ก็มี6นะฮะ จะมาไหม6นะฮะจะออกหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับซึ่งมันมีโอกาสจะออก07ตัวเดิมได้ไหมนะครับถ้าย้อนไปดู มันจะออกติดติดต่อกันอีกไหมเนี่ยนะฮะ ย้อนไปดูยังไม่มีนะฮะที่มันออกเลขเดิมเนาะ ในวันพุธ 3 6 6 3 7 4 8 9 8 9 7 9แต่มันไม่ออกเลขเดิมมันก็เป็นเลขข้างเคียงก็ได้เนาะเลขใกล้เคียง นะครับ1606เนี่ย0บน0ล่างเนาะ ถัดมา5795ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับที่มันออกเลขเดิมก็มันอาจจะว่ามันอาจจะเป็นไปได้งวดที่แล้วออก07ล่าสุดอาจจะออก06ก็ได้ นะครับเนาะหรือ08นะครับเนาะเนี่ย ก็ได้นะครั้งก่อนมาออกในตำแหน่งตรงนี้ล่าสุดอาจจะมาออก2ตัวก็ได้ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับชอบเลขไหนชอบตัวไหนก็นำไปจับแล้วกันนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขมันจะออกในตัวไหนนะครับนำไปดูนะฮะเป็นเพียงสถิตินะครับซึ่งในพุธก่อนไม่เข้านะฮะพุธก่อนไม่เข้านะสูตรวันพุธนะพุธล่าสุดจะเข้าจะออกไหมนะครับจะถูกอีกไหมนะครับเนาะหรือว่าจะหลุดอีกนะครับก็ขอให้เฮงปังๆแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ